เบิ่งครับ อ่าแม่เฒ่าเรานั่งขุดขั้นหัวนี่เป็นหยังเฮาต้องขุดแม่ กันงัวกันกันหมูบ่
เออโดยแม่นแล้วลูก
มันมาหอดพี่บ่มันมากินหอดพี่บ่
ฮอดแล้วเฮาบ่อะไรอย่างเลยค่ะโอเค
โดย
อื
เขาปลูกข้าวบ่แม่นี่
ม
ไอ้ปลูกข้าวปลูกมัน
เออ
อืม
ปลูกข้าวปลูกมันเนาะ
โดย
อันนี้อันนี้ลูกสาวบ่นี่
ลูกไผ่
โอ้ลูกไผ่โอ้ลูกสะใภ้มาซอย
บ่แม่ อันนั้น บ้านนี่บ้านระเบิด
บ้านพ่อง
บ้านบง
เออ
อืม
มาดู
เออ
ฝนตกกะยังพากันเฮ็ดเวียกอยู่เนาะ
ฝนตกแห้งเหรอคนต้องไปพากันเขาไป
บ่มีหม่องลบด้วยนี่เนาะ โอเคขอบใจเด้อแม่เด้อขอบใจเด้อมึงเนี่ยครับอ่าชีวิตเฮาก็ต้องสู้เนาะเห็นแม่เราสู้เฮาก็ต้องสู้คือกัน สู้ไปเด้อแม่เด้อ
เอาไป
<laughs> ฝนก็ตกครับเรากับฟ้าลูกไผ่เราเฮ็ดลูกไผ่ก็ดีดีมาซอยแม่เฒ่า ให้มาซอยยาเนาะมาซอยยา